ถ้าลูกสาวเริ่มมีประจำเดือน เราจะแนะนำวิธีการดูแลทำความสะอาด หรือว่าดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
โอ้ยอันนี้ยิ่งเป็นคุณแม่ด้วยแล้วคุยง่ายเลยค่ะจับลูกสาวมาแบบนั่งคุยได้เลยบอกว่าอันดับแรกให้เขารู้สึกดีก่อนที่เขามีประจำเดือนเพราะน้องผู้หญิงส่วนใหญ่ตอนมีประจำเดือนครั้งแรกบางทีไม่รู้จะถามใคร
อืม
บางคนก็จะรู้สึกอายแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกแย่แบบมีเลือดออกอะไรเงี้ยคุณแม่ผ่านจุดนั้นมาแล้วพอเป็นคุณแม่กับลูกสาวหมอว่ายิ่งคุยง่าย
เนาะ ก็ลองคุยดู
พามานั่งคุยเลยบอกเอ้ยยินดีด้วยนะว่าเออเป็นสาวแล้วนะเป็นเริ่มเป็นสาวแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงคุณแม่สามารถใช้ เขาเรียกว่าประสบการณ์อะแชร์กับน้องเขาได้เลยแต่หลักๆก็คือหนึ่งเรื่องของการดูแลความสะอาดคุณแม่บอกได้เลยว่าผ้าอนามัยมันมีหลายแบบมีวันมามากมีวันมาน้อยถ้าเกิดว่าเออในช่วงที่มีประจำเดือนชั้นในอาจจะต้องใส่แบบที่มันกระชับหน่อยในวันที่เราไปเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องควรจะต้องเปลี่ยนทุกสามชั่วโมง
อืม อืม อา
สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ควรจะต้องเปลี่ยนทีนึงเพื่อลดการอับชื้นอันนี้บอกน้องเขาได้เลยเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดการอับชื้นปุ๊บบางทีก็ทำให้เกิดการเสียดสีบริเวณตรงขอบกางเกงชั้นในก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็ติดเชื้อได้อีกแล้วก็ในเรื่องการดูแลตนเองก็บอกน้องแค่ว่าในช่วงที่มีประจำเดือนบางทีเราอาจจะรู้สึกไม่สบายท้องเหมือนบางคนแบบมีปวดประจำเดือน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การนอนพักผ่อนให้เพียงพอลดทานอาหารพวกรสจัดมากๆในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็จะช่วยทำให้อาการไม่สบายตัวเหล่านี้ลดลงแล้วก็ช่วงนั้นควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะนะคะแล้วก็เรื่องทานอาหารก็แนะนำให้ทานอาหารที่เขาเรียกว่ามีธาตุเหล็กไปช่วยบำรุงเลือดมากขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยแหละสามารถทานได้เลยหรือว่าจะเป็นจากพวกเอ่อจากพืชเช่นพวกเขาเรียกว่าผักปวยเล้ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ผักโขมนะสปินัชเป็นพวกผักปวยเล้งนะคะ
อา ๆ ๆ ๆผักปวยเล้งค่ะ
พวกผักใบเขียวเข้มๆนะที่มันมีธาตุเหล็กแล้วก็เป็นพวกถั่วต่างๆเฉพาะพวกเอ่อถั่วแดงก็จะมีธาตุเหล็กอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงก็ในช่วงนั้นอาจจะเน้นทานอาหารพวกนี้หน่อยหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นพวกมังสวิรัติก็อาจจะเป็นพวกตับบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อช่วยเพิ่มเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อเลือดที่มันเสียไปในช่วงที่มีประจำเดือน
อืม